สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าไปใส่บาตรมาค่ะ ด้วยเหตุผลว่าวันนี้เป็นวันไหว้นะคะ ไหว้บรรพบุรุษอ่ะ แต่ป้าไม่ได้ไหว้อ่ะ ป้าก็ใช้วิธี ใส่บาตรนะคะ โดยเลือกของที่ คนใกล้ตัวบรรพบุรุษเจเนเรชันที่ป้าจำได้อ่ะ ว่าท่านชอบรับประทานอะไรนะคะก็หาสิ่งนั้นน่ะไปใส่บาตรนะคะก็
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่ากันไป
ขอ แบ่งบุญให้กับทุกท่านน่ะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ป้าก็ไม่รู้ว่าการแบ่งบุญเนี่ย
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
มีจริงไหม แบ่งกันได้ไหมได้ไหมอ่ะ บ้างก็ว่าแบ่งได้บ้างก็ว่าแบ่งไม่ได้
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ป้าคิด การแบ่งบุญเนี่ยก็ทำให้
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ผู้รับ และผู้ให้มีความสุขใช่ไหมคะ ป้า
สักหน่อยเป็นไร
แทนที่วันนี้จะส่งไลน์ ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้ไปหาเพื่อน ป้าก็แถมไปด้วยว่า เออวันนี้ เราไปใส่บาตรมานะ ขอแบ่งบุญนะ ให้ครอบครัวอยู่มีความสุขความเจริญ ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวอบอุ่นสุขภาพดี ป้าก็จะแถมข้อความเหล่านี้ ไปด้วย ซึ่งก็ไม่คาดเดาไม่ได้อะว่าบุญแบ่งได้ไหมอะ แต่สิ่งแน่ๆก็คือ เรามีความสุขเพื่อนมีความสุข แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมคะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
เราอย่าไปคิดอะไรให้มันไกล ไปเยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้ เช้าวันนี้ป้าก็มีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟังนะคะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ว่าป้าเนี่ย
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
กลัวมากเลยกลัวเรื่องเป็นอัลไซเมอร์
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
เอ่อก็มีเรื่องขำมาค่ะว่า
แกมักจะเพ้อ
มีผู้สูงวัยอ่ะ
มาเล่ากันไป
ก็เกิดจากมีจิตใจเมตตานะเคยเป็นครูคณิตศาสตร์มาก่อนอ่ะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ก็บอกว่า จะติววิชาคณิตศาสตร์
สักหน่อยเป็นไร
ฟรีให้กับนักเรียนเนี่ยสิบคน นะคะ แต่ตอนนี้ให้รีบมานะ เพราะ เอ่อเมื่อวานเนี่ยเต็มแล้วนะคะ คือมีชายสี่หญิงสาม นะคะ ป้าก็หัวเราะก๊ากขึ้นมาเลยอ่ะ ก็เมื่อวานเต็มแล้ววันนี้มาชวนทำไมล่ะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองบอกว่าจะติวสิบคน แต่เมื่อวานเนี่ยเต็มแล้วชายสี่หญิงสามก็แค่รวมเป็นเจ็ดเองอะ ป้าไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนั้นน่ะเกิดขึ้นกับป้าเลยนะคะ แต่คงหนีไม่พ้นน่ะ ป้าก็ขี้ลืมบ่อยๆ เอ่อ อย่า อย่าติดใจนะคะว่าทำไมป้าต้องโพกผ้าสีแดงมาด้วยอ่ะ เพราะผมป้าวันนี้มันกระเซาะกระเซิงอ่ะค่ะ แล้วก็เมื่อตอนใส่บาตรอ่ะ ไม่ได้โพกผ้าไปนะ มันจะดูไม่สุภาพแล้ว พระคุณเจ้าอาจจะตกใจนะคะ ป้าก็มีเรื่องเล่าขำๆนะคะ ทีนี้ ก็ขอขอบคุณ แฟนคลับของป้าทุนดีนะ เข้ามาติดตามชมกันในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะแฟนคลับบางคนเนี่ย มองลึกซึ้งเข้าไปถึง ป้าเขียนป้ายติดไว้ที่มุ้งลวดว่าอย่าลืมปิดแก๊ส อย่าลืมของในตู้เย็น
ป้าทุนด
เขาอ่านเห็นน่ะ
ี แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
ป้าก็เลยตอบไปว่า
แกก็เล่ากันไป
บ้านป้าเนี่ยเคยโดนไฟไหม้นะคะเพราะฉะนั้น
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
แต่ที่ไหม้นั้นน่ะไม่ได้เป็นความประมาทของป้ามันเป็นอุบัติเหตุซึ่งป้าก็ไม่อยากกล่าวถึงนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
ก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องนี้ซ้ำขึ้นมาอีกก็ย้ำเตือนว่าอย่าลืมปิดแก๊สทุกครั้งที่ป้าจะออกไปข้างนอก
แกมักจะเพ้อ มาเล่ากันไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ป้าจะเดินเข้าไปในครัวก่อนนะคะไปดูว่าแก๊สเนี่ยปิดเรียบร้อยไหม
สักหน่อยเป็นไร
แล้วก็อย่าลืมของในตู้เย็นเพราะป้าจะทำขนมอะค่ะ ขนมอาจจะเป็นทั้งขนมไทยขนมฝรั่งนะคะแล้วก็ไปแจกเพื่อน บางทีขับรถไปเกือบถึงบ้านเพื่อนละลืม ว่าเอาขนมไปลืมเอาขนมไปอ่ะนะคะป้าก็ต้องกลับมาเอาใหม่ป้าก็เลยเขียนไว้ เตือนตัวเองนะ ตอนนี้น้ำมันยิ่งแพงๆอยู่นะคะ
ป้าทุนด
อีกีเรื่องหนึ่งเรื่องขำนะ
แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
ในวงกอล์ฟอะค่ะ เขาก็จะบ่นว่าตอนนี้ ผมเจอ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ยาดีแล้วล่ะ นี่มันช่วงตรุษจีนพอดีป้าก็เลยนึกขึ้นมาได้
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
เอ่อ ผม
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
กินแปะกล้วยอ่ะ ป้าออกเสียงถูกไหมคะแปะกล้วยแปะกล้วย
แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
ไม่ทราบว่าใช้เสียงวรรณยุกต์ไหนนะคะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
เอ่อ คู่สนทนาก็เลยบอกว่าเหรอ
สักหน่อยเป็นไร
ดีจังเลยพอกินแล้วไม่หลงลืมเลยเหรอเขาบอกใช่ไม่หลงลืมเลยเออแล้วอยู่ซื้อร้านร้านไหนอ่ะเขาบอกว่า เออนั่นน่ะสินะ ลืมไปว่าซื้อร้านไหนอ่าป้าก็ขำอะว่าบางทีมุกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็สร้างความสุขใจให้กับผู้ฟังได้นะคะ เมื่อเช้านี้ป้าไปใส่บาตรอะ ประมาณสักหกโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ฟ้าเริ่มสางแล้วล่ะแต่เราจะต้องเตรียมตัวไปดีคือเครื่องประดับอะไรเนี่ยทั้งของจริงของเก๊ อย่าใส่นะคะมันล่อตาโจรอ่ะ พอใส่บาตรเสร็จป้าก็ไปเดินริมแม่น้ำแม่กลองนะคะตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง สะพานรถไฟคู่ นะคะ ข้ามแม่น้ำแม่กลองแต่ในอดีตน่ะ ช่วงสงครสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะนะคะ แม่น้ำแม่กลองเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะมีสะพานข้ามแม่น้ำอ่ะ ป้าเกิดไม่ทันนะเพราะป้าเกิดประมาณปีหนึ่งเก้าสี่แปด หลังจากสงครามโลกนิดหน่อยนะ ทีนี้ เอ่อคนเก่าๆอ่ะกับการบันทึกทางประวัติศาสตร์เมืองราชบุรีอ่ะบอกว่า บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำนั้นน่ะ ยังมีระเบิดอะค่ะที่ยังไม่ทำงานอะอีกหลายลูกนะคะ ทีแรกเขาก็จะทำเป็นสะพานเนี่ย ธรรมดาข้ามแม่น้ำซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองสะพานคือสะพานธนรัตน์นะคะกับสะพานจุฬาลงกรณ์ที่อยู่คู่กัน อีกด้านหนึ่งคือสะพานสิริลักษณ์เราไม่กล่าวถึงไม่กล่าวถึงตรงนั้นนะคะ ทีนี้ป้าก็จะเล่าว่า ก็มีการพูดคุยกันน่ะในระดับผู้บริหารน่ะหลายครั้งเลยนะคะว่า ถ้าจะเสี่ยงลงไปวางตอม่อเนี่ยอาจจะเกิดความสูญเสีย แล้วก็ระยะของการระเบิดอ่ะมันประมาณสามกิโลเมตรอ่ะถ้าสามกิโลเมตรก็ไม่ไกลจากบ้านป้านะป้าก็เสียว ว่าอาจจะต้อง เอ่อปรับปรุงแก้ไขหรืออพยพอะไรอย่างเนี้ย แต่พอต่อมาเนี่ยมีคนคิดดี นะคะคิดมีประโยชน์นะคะคิดในความน่าจะเป็น เขาก็คุยกันใหม่เขาว่าไม่ทำแล้วล่ะที่จะทำตอม่อลงไปในแม่น้ำอ่ะนะคะ ก็จะทำเป็นสะพานแขวน สะพานแขวนรถไฟ รางรางคู่นะคะ และ สิ่งที่ป้าจะ ปักหมุดวันนี้ก็คือ จังหวัดราชบุรีนะคะจะมี รถไฟ รางคู่แต่เป็นสะพานแขวน ข้ามแม่น้ำเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยวันนี้ป้าขอปักหมุดเรื่องนี้ค่ะ ป้าก็ถ่ายรูปมา เดี๋ยวจะลงคลิปนะคะ ก็ ขอให้เป็นความดีงามของผู้ที่ คิดดีคิดถูกนะคะคิดปลอดภัยอ่ะป้าก็ขอให้บุคคลเหล่านั้นมีความสุขความความเจริญอ่ะ ตอนนี้ สิ่งที่ป้ากล่าวถึงนี่ดำเนินการมาป้าว่าเกือบครึ่งแล้วล่ะนะคะ เร็วๆนี้เราจะเห็น สะพานรางคู่ของรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลอง เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะพอมาถึงตรงนี้ป้าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ ในวันตรุษจีนและตลอดไปนะคะอย่าลืมนะ กดไลค์แชร์ติดตามให้กับป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยค่ะป้าก็จะพยายามเล่าแต่เอ กินยากินแปะก๊วยไปแล้วเมื่อวานเล่าเรื่องอะไรนะ ลืม <laughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะ